ลูกโป่งพาโชคลูกละ20 บาทนะครับผมน้องทรายคนสวยจะหยิบนะครับผม
ล้วงเลยค่ะ
ได้มาแล้วนะครับผม มาดูว่าจะได้อะไรนะครับผม530ก็ได้เบอร์530นะครับผมก็จะมาดูรางวัลตรงนี้นะครับผมว่าจะได้อะไรนะครับผม530นะครับผมว่าจะมีไหมนะครับผม เลือกตามเบอร์นะครับผม ดูตามเบอร์คือได้เบอร์ไหนก็ได้เลยนะครับผม เบอร์ที่ได้เมื่อกี้เป็น530นะครับผม นี่552ด้านไหน ไหนไหนก็ดูหน่อยไหนขอดูอันนั้นหน่อย นี่เป็นเบอร์530นะครับผม530ของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นอันนี้นะเบอร์ตรงกัน530เป็นพวงกุญแจนะครับผม มีหลากหลายรางวัลนะครับผมมีตุ๊กตานะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็พวงกุญแจนะครับผม นี่แฟนจับได้พวงกุญแจนะครับผม
530พวงกุญแจ ได้พวงกุญแจ
ได้มาแล้วนะครับ
แล้วมาดู530
สวัสดีครับผม นะครับ